ดอกที่ผมใช้เนี่ยเป็นดอกอะไร มันใช้ดีจริงไหม วันนี้ผมก็จะทำการเปิดคลังแสงของผมนะครับ กับไอเทมที่ผมได้มานะครับ ในราคาถูกแสนถูกนะ เห็นไหม โอ้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ต้าอาสาลองนะ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำตามคำขอของเพื่อนๆนะ คือมีคน inbox มาถามนะครับว่า ดอกที่ผมใช้เนี่ยเป็นดอกอะไร มันใช้ดีจริงไหมนะครับ มันเหมาะกับงานแบบไหนนะ วันนี้ผมก็จะทำการเปิดคลังแสงของผมนะครับ กับไอเทมที่ผมได้มานะครับ ในราคาถูกแสนถูกนะ เดี๋ยวใครที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของตัวดอก เจ ดี นะครับ หรือว่าดอก step drill กันครับ มา เดี๋ยวขออนุญาตแกะกันแป๊บหนึ่ง ก่อนอื่นนะครับ จะถามว่าดอกนี้นะครับ ดอกดอก step drill นี้นะครับ เหมาะกับใคร อ่า ดอก step drill นี้นะครับ เหมาะสำหรับช่างมือใหม่ ช่าง ดี ไอ วาย รวมไปถึงช่างมืออาชีพนะครับ คือเขาเนี่ยจะทำหน้าที่นะครับในการคว้านรูนะครับ คว้านรูแบบนี้ นี่แบบนี้ นี่เห็นไหมเอ่ย นี่คว้านรูแบบนี้ คว้านรูเพื่ออะไรครับ คว้านรูเพื่อ ที่จะนำท่อนะครับมาร้อยออกจากช่องนี้นะครับ จะเป็นงานประเภทพวกแบบว่าเดินท่อลอย เดินสายไฟท่อลอยนะครับ เดินกล้องวงจรปิด เดินสายไฟเข้าฝ้า เข้าตู้ไฟ เดินรางได้หมดครับ คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนดอก สมมุติว่าถ้าผมอยากจะคว้านรูเนี่ย ผมก็แค่ยิงเข้าไป ปึ๊บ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 พอสุด ผมก็ได้เบอร์ที่ผมต้องการนะครับ เห็นไหมเนี่ย มันก็จะมีเบอร์บอกนะครับ นี่เบอร์ยี่สิบแปด เห็นไหม ก็จะมีเบอร์บอก แต่ถ้าไม่ใช้นี่ล่ะ ถามว่าใช้ดอกสว่านเล็กๆได้ไหม ใช้ได้ครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องมานั่งคว้านรูครับ ทีละรูนะ เจาะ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 นะ หรือว่าถ้าเป็นดอกคูซอ ดอกฮูซอใช้ได้ไหมใช้ได้ครับดอกฮูซอแต่ว่า เราก็ต้องเสียเวลาเปลี่ยนดอกนะครับในการไล่เบอร์นะ สมมติว่าเราต้องการเบอร์แปดเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นดอก ฮูซอเบอร์แปดต้องการเบอร์สิบก็ต้องเปลี่ยนดอกต้องการเบอร์สิบเอ็ดก็ต้องเปลี่ยนดอกในไซต์งานเนี่ยหรือว่าหน้างานจริงเนี่ยเวลาเราเจาะเนี่ยแต่ละดอกแต่ละรูเนี่ย คือในความต่างของท่อน่ะ เราต้องเจาะใหญ่บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างเนี่ยปะปนกันไปครับซึ่งทำให้การทำงานเนี่ยมันช้าเสียเวลา ทำให้เราเนี่ยสามารถปิดงานลูกค้าได้ช้า ทีนี้ ก็เลยจำเป็นที่ต้องมีดอก เจ ดี หรือว่า step drill นั่นเองทีนี้ถ้าถามผมว่าสว่านตัวไหนเนี่ยเหมาะกับการใช้ดอกสว่านตัวนี้ ผมบอกเลยครับว่า ได้หมดครับตั้งแต่สว่านตัวแพง สองสามพัน สี่ห้าพัน สองสามร้อย ก็ได้ครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเอาไปเข้าบล็อก เข้าบล็อกพลาสติกบล็อกเหล็กหรือว่าเดินบนรางเจาะสกรูขันน็อต ผมก็ใช้ตัวนี้ครับ ราคาสามร้อยกว่าบาทเนี่ยใช้ในการเข้าบล็อก ถามว่าทำไม ก็คือถ้าเพื่อนๆน่ะไปซื้อสว่านตัว สองสามพัน หรือว่าพันกว่าบาทเนี่ย เพื่อนๆน่ะก็จะสามารถมีสว่านเนี่ยเข้าบล็อกได้แค่หนึ่งบล็อก หรือว่าตัวเดียว แต่ถ้าเราเอาเงินพันกว่าบาท มาซื้อสว่านตัวเนี้ย สามร้อยเนี่ยที่มันสามารถยิงบล็อกได้เหมือนกันเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถ ทำงานได้ไวขึ้นจบงานได้ไวขึ้นปิดงานได้ไวขึ้นสามารถไปทำงานอื่นต่อได้ ก็อันนี้ผมแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ จากที่ผมเคยใช้มานะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเจาะดอกตัวนี้นะครับคร่าวๆกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคมา เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายกล้องออกนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะเจาะ เป็น บล็อกพลาสติกเนาะ มาดูกัน ซูมมามาซูมมาซูมมา โอเคเห็นไหม นี่นะครับสมมุติว่า เราต้องการนะครับคว้านรูนะครับรูเล็กๆนะ เราก็สามารถยิงได้เลย อ่ะ ทีนี้เราก็ได้ละรูเล็กๆถ้าเราต้องการเบอร์ใหญ่ขึ้น เราก็แค่กด ให้มัน ลงล็อกไปอีกเบอร์หนึ่งแค่นั้นเอง นี่ เห็นไหมครับ มันสะดวกมากสมมติผมอยากได้เบอร์ใหญ่กว่านี้ เห็นไหม ก็ได้ ถ้าถามว่าอ่ะ เบอร์ใหญ่กว่านี้ล่ะ ก็ได้เหมือนกันเห็นไหม ผมสามารถเจาะ รูนะครับผมสามารถสร้างรูนะครับสี่รูนะ ในดอกดอกเดียวได้นะครับโดยที่ผมไม่ต้องไปเสียเวลานะครับคว้านรูทีละรูหรือว่าเปลี่ยนหูซอ ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างสมมติเพื่อนๆต้องการเข้าบล็อกนะครับตรงนี้นะครับที่เบอร์นะครับ ยี่สิบแปดอ่ะเพื่อนๆก็สามารถยิง เวลาเจาะเนี่ยมันก็จะมีขี้นะครับขี้พลาสติกนะที่จะมาติดตัวรูเรานะครับเราก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงไม่ใช่ว่าจะ ดันทุลังเจาะเข้าไปอย่างเดียวเลยแบบเฮ้ยโห พี่เห็น ดอกเจดีมันเจาะได้เจาะได้ก็จะเจาะเข้าไปเลยมันไม่ได้นะครับก็คือต้องมีเทคนิคนิดนึง อู้ โอเคครับทุกคน ทีนี้ผมก็จะได้งานรูนะครับยี่สิบแปดมิลเรียบร้อยนะครับ ถามว่าเจาะได้ไหมเจาะได้ครับแต่ว่าต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับ โอเคต่อมาเดี๋ยวเราจะลองเจาะแผ่นเหล็กดูนะครับ โอเคงานพลาสติกไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองนะครับใช้ดอกตัวนี้นะในการเจาะ เหล็กกล่องนะครับ โอเคครับทุกคน เห็นไหมเอ่ย เราก็จะได้รูนะครับ ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้รูใหญ่กว่านี้ก็ทำการยิง คว้านเข้าไปนะครับแค่นั้นเองเดี๋ยวเรามาลอง แผ่นมีเนียมบ้างแผ่นมีเนียมบางๆบ้าง นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมก็ได้งานเนียนๆเหมือนกันนะครับ เห็นนะครับว่าดอกตัวนี้มันก็มีประโยชน์นะครับอยู่ที่การใช้งานนะว่าเรา ถนัดแบบไหน เราต้องการใช้งานแบบไหนหน้างานเราเป็นแบบไหนนะครับหรือว่างาน ดี ไอ วาย ที่เราต้องการใช้เนี่ย เป็นแบบไหน ทั้งนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับเลือกอุปกรณ์นะครับที่จะมาใช้กับสว่านของเรานะครับ หรือว่าใช้กับอุปกรณ์ของเรานะครับให้มันเหมาะสมสัมพันธ์กันนะครับเพื่อ ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากนะครับกดแชร์นะครับกดไลค์ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้เรานะครับผมจะได้เอาไอเทมหรือว่าคลังแสงของผมเนี่ยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆมาดูกันมาฟังกันนะมาจอยกัน ผมอยากให้ช่องของเรานะครับเป็นที่นะครับศูนย์รวมของการแชร์ความรู้นะครับหรือว่าเม้นตอบโต้กันนะครับว่าเอ้ยพี่ตัวนี้ดีไหมอันนั้นดีไหมอันนี้ดีไหมตัวนี้เหมาะกับงานแบบไหนสว่านตัวนี้ใช้กับงานแบบนี้ได้ไหมสินค้าเครื่องมือช่างตัวไหนที่มันจะเหมาะกับงานของเรานะครับอยากให้เพื่อนๆเข้ามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ถ้าอยากซื้อของแต่กลัวโดนหลอกบอกเราอาสาลอง โอเคครับเราจะทำการลองนะครับทุกอย่างนะที่เราสามารถลองได้นะครับก็เพื่อนๆก็ยังไงก็ โอเคตามนั้นแหละครับเจอกันคลิปหน้า